สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะเจนสองเนาะ วันนี้มานั่งน้ำกัน
โอ้ยมื้อนี้ได้มานั่งนำกัน
ค่ะ
เออ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากเห็นใจบุญกับเส้นซอง นั่งน้ำกันนั่งเว้าเลขน้ำกันว่าซั่น
ผู้ใดล่ะมีอยู่บ่
มีหลายเพิ่นก็ถามมาบอกว่า
โอ้
เส้นซองกับใจบุญเป็นเอื้อยกับน้องบ่คือกันตรงไหนบ่ฮู้ ตรงไหนเรื่องสีผิวนี่ก็แตกต่างกันแล้ว
สงสัยสิสวยคือกันติเออ
โอ้ยานอยู่ด้วย
เตะเข้าโปเจ้าของรถดีทางนี่
ค่ะ วันนี้เอามาอย่างค่ะเจนซอง
มื้อนี้ ได้ยินว่าอิหยังก่อใจบุญได้มาแล้วติบ่
ค่ะเลขลับสาย14ที่จริงว่าจะบอกแต่หมู่บ้านนี้แหละบัดนี้หมู่บ้านเขาติดธุระเนาะ
อืม จ้า
ค่ะก็เลยได้มาวันนี้เมื่อกี้ค่ะเกือบแตกเนาะ ให้83 84ออก 85
อันนี้ของเงินเซียนซองเนาะของทางช่องบุญน้ำโชคนะคะเพิ่งเป็นคลิปแรกนะก็เลยสิ
งวดแรกอ๋อ
บ่ทันได้ฮู้ว่างวดก่อนมันให้หยังมานะคะ
อันนี้ไงเดี๋ยวงวดก่อนเนาะแต่ว่างวดก่อนนะหลุดด้วยค่ะ
อืม
หลุด
แต่เว้าถึงสถิติของเพิ่นนี่ เข้าดีอยู่แม่นบ่จ้าใจบุญ
ค่ะแมนจ้ะคันได้รุดแล้วก็ติเขาติดต่อกัน
อืม
สองงวดจังซี่นะคะเดี๋ยวเด้ออยู่ไสล่ะฮะ
โอ้ ไสล่ะ
ไสล่ะไสล่ะ
หนูเบิ่งอยู่เมื่อกี้นี่อยู่ไสนอทางหน้าโอ้นี่เด้นี่เด้นี่เด้
นี่เนาะ นี่ค่ะเมื่อกี้เห็นบ่
อื
ตรงเดี๋ยวเด้อ
มนะ
นี่ค่ะ
แต่ว่าเว้าถึงนี่ นิดเดียวนึงนี่นี่
อีหลีเนาะให้83 84มันก็ให้84 85วะ
โอ้ปกติเพิ่นให้เลขมาจังสี่หนึ่งบ่สองหางหางเดียวจังสี่บ่
ค่ะ ค่ะหางเดียวจะเป็น3ตัวเม็ดเดียวแล้วก็เลข 2 ตัวจะ2หาง
โอ้ จ้า
ค่ะ นี่ละ
โอ้แต่ว่าถ้าสิจับหลักเนาะนี่เนาะ มีแปดทั้งสองตัว
8เป็นหลักเลยมองดูเนาะอุ้ย
อ่าจ้าแปดมาอีหลี โอ้ย
ค่ะ วิ่งก็ได้เนาะ
จ้าแมนแมน
ของเก่งเห็นกันเนาะ
อืม
เอาบัดนี้เอามาเบิ่งงวดนี้งวดนี้เบิ่งให้เบิ่งเลยบ่
โอ้ย
ผู้ลึกลับก็โทรมา
โอ้ย
อยากให้สัมภาษณ์
บ่
ผู้ลึกลับเลขเข่าได้ค่ะเมื่อกี้85เลยค่ะ
อ
FC เรียกืร้องหลายผู้ลึกลับมากๆเลย
ม เอาถัดจากคลิปนี้เนาะ
ค่ะแมน
ผู้ลึกลับรอก่อน
แมนอาจารย์ออดเฮาก็ได้ลงไปแล้วเนาะอาจารย์ออดเนาะแล้วก็มื้ออื่นค่ะแจ้งด้วยเนาะมื้ออื่นเลขมีที่มา7หางนะคะมาโทรสอบถามเราเมื่อกี้นี่ว่าเดี๋ยวมื้อแลงไปเอา
จ้า โอ
เดี๋ยวมื้อ้แลงสินั่งเก่งให้มื้ออื่นปล่อยว่าซั่นค่ะท่านผู้ชมนี่เด้เลขมีที่มา7หางแตกเมื่อกี้นี่ก็สุดยอด
อืม
นี่ค่ะ
ได้ยินว่าอันนี้ก็เขาดีค่ะ
ค่ะสุดยอดเขาตัวเน้นพร้อมด้วยค่ะเจนซอง
ปาดอุ้ยมาอยู่น้ำใจบุญคือมีแต่ที่เด็ดแท้นอกบ้านนี่
นี่มึงโดด โอ้มีแต่ที่เด็ดได้หลายสำนักพร้อม
อื
นี่
ม
ตรงๆค่ะพรุ่งนี้
อันนี้มื้ออื่นเนาะ นัดกันเลยพรุ่งนี้นะคะมื้อนี้เฮาก็มาเอาเลขอิหยังเกาะ
ค่ะ เลขลับสาย14
จ้ะ
จ้ะโชว์เลยบอก
เลขลับสาย14งวดนี้พิเศษที่บอก
พิเศษเด้คือบ่งามแท้บุ
อุ้ย
เจ้าสิบ่ตรงกับเลขอันบ่เอาเส้นซองมองดูคือให้มาแบบนี้บ่
จ้ะ สวยสวยงามอยู่ดิหนูว่าน่ะ
แม่นบ่
เพราะว่าถือใจหนูยุ่นนะ
แม่นบ่คือใจหนูตัว แสดงว่าไม่เลขตรงใจของเซียนซองเนาะ
จ้าแมน
โชว์เลยบอก
เอาโชว์เบิ่งกันนะ
นี่เซียนซองอธิบายเด้อเดี๋ยวโชว์ให้
งวดนี้ให้เลข3โตมา1หาง
นี่ แมน
อันเลข2โตข้างล่างนี่ใจบุญตัดเองบอก
เอาคุณบอกว่าให้มาวิ่นเอาว่าซั่น้
โอ เขาก็เลย
ก็เลย บางคนน่ะ
จ้ะ
FC เขาไม่ตะลุน50ขึ้นมันวิ่นจังไดลูกว่าซั่น
โมเมนต์วิ่นหัวนี่แม่ตีโอ
เออให้แยกจังไดแยก้ให้แน่ว่าซั่นก็เลยเฮ็ดจังซี่เพิ่นบอกว่าถ้าจะเป็นตัวกัน94นะว่าซั่น เพิ่นมักตอนนี้เพิ่นอาจเดี๋ยวเพิ่นจะเน้นให้ก่อนหวยออก1วัน
สิมีเน้นอีก
หรือว่าก่อนหวยออก2วันแม่ค่ะจะเน้น2ตัวนี้ระหว่างตัวใด
โอ
จังซี่ค่ะเน้นให้เม็ดเดียวอุ้ยหนูว่าซื้อรถตอนนี้
้ แมนอยู่
นี่ เสีย ฝันดีอยู่เด้เสียงเลข
นั่ น
เสียงเมื่อคืนนี่ค่ะเพิ่นให้มาเมื่อวานนี่เนาะ
ใจบุญพร้อมเว้าไปหรือว่า
ใจบุญ
<laughs> โอ้ไปก่อน
น้ำมันแต่ว่าฝันดีแต่ว่าฝันเห็นอ่ะเจอู้หลังกล่องไหมคะ
เอา
เว้าได้เลยเนาะเว้าอยู่ดอกเนาะอันนี้ฝันเห็นเพิ่นซื่อๆอาจจะเป็นได้ว่าเลขเพิ่นจะเข้าอีกแต่ยังบ่รู้ได้ว่าเลขเพิ่นตัวใด
จ้า จ้าจ้า
แต่ว่าเมื่อคืนนี้เนาะหนูบ่รู้ว่าเลขสิเข้าตัวใดเนาะเอาลงก่อน
จ้า
เสียง91เสียง91 94แล้วก็14เนาะค่ะ
จ้า
ฝันค่ะเมื่อคืนนี่ฝันว่าคนหลายหลายมาถ่าเอาของแจกที่จะเขาจะไปลงท่านนี่ล่ะ
โอ
วัน้นี้ ในฝันนั่นมีเจอูกับหนูสองคนนะคะแทนซอง
จ้าจ้า
หนูน่ะเป็นผู้ถือตะกร้าเนาะตะกร้าไว้แต่เฮ็ดใส่ถุงได้มีขนมมีพวกนมพวกอย่างนี้นะคะ
จ้า
เจอูน่ะเอาไปย่างแจกทุกคนทุกคนทุกคนแต่หนูน่ะได้หลายกว่าหมู่หนูเอาใส่ ตะกร้าหนึ่งไว้ละแต่ที่จริงย่างไปแจกน้ำกันคนจับเอาจับเอาจับเอา
อื
เป็นไปได้ฝันแบบนี้มันดีบ่ผู้กับบ่จักแต่ว่าขันตามลัทธิ
ม
ของใจบุญเนาะ
จ้าจ้า
ถือได้เลขแบบนั้นเพราะว่าคือจังเขาเอาเลขไปแบ่งปันเขาเจ้าของเนี่ยค่ะ
แต่ว่าในฝันนี่ ใจบุญน่ะเป็นทั้งคนแจกเป็นทั้งคนเอาพร้อมใจบุญกับหอบเอาคือกัน
แม่นหอบออก
เอา
บ่แม่นได้แต่บ่ผู้ถือกระตา
อ๋อ
ผู้ถือกับเจอูก็ถือซอยกันเรียกก็แจกแจกแจกเออหนูก็หอบของหนูไว้แหละเนาะส่วนของหนูย่านคนเอาจังซี่น่ะเออก็ถือกะกล้าซอยเพิ่นนี่ต้องหอบ
จ้าจ้า โอ้
โลภมากบ่
แต่ว่าในฝันน่ะคือส่วนใหญ่คือเป็นเจอูเป็นคนแจก
เจอูยางแจกคนละถุงละถุงเอาคนละเล็กละหน่อยเด้อว่าซั่นทุกคนไหนได้คนละเล็กละหน่อยว่าตัวหนูได้เป็นหอบบักไงเลย
จ้าจ้า โอ้เป็นเลขที่เขา
พระจังว่าเข้าตัวใดซั่น
เลขที่เสียงตัวใดก่อนที่เสียงเมื่อคืนน่ะ
ห่วยของเพิ่นนี่แหล้วสาย14นี่แหล้ว
โอ้
นี่แหล้ว9นี่แหล้ว3ตัวนี่แหล้วเนี่ย
เสียงชุดนี้เลย
91 94แล้วก็14แล้วแหละเนี่ยเสียงจังซี่แล้วแหล้ว
สิเป็นตัวใดน้อบ้านนี้ใจบุญคือส่งฝันดีอยู่นุกก็ว่าฝันดีอยู่ดิ
เป็นตัวใดบุ ฝันนี่บ่
จ้า
ท่านซองฝันบ่
เส้นซองว่าในเสียงยัง
อีหลีหนูกับว่าเอาอีหลีเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งแต่ตอนหัวอีหลีฝันปืน.38บอกนั่นคือเก่าค่ะฝันว่าแฟนน่ะถือยางอ้อมเฮียนอยู่
อ้อมเฮียน
ค่ะอ้อมเฮียนหลังนี่ล่ะ
บ้านเลขที่เอียงเกาะ
204พี่แนนพารวยกับฝันเด้
นั่น ฝันเกี่ยวกับเฮียนหลังนี้
แม่นฝันเห็นพ่อพี่เสกโลโซพุ่น
บุ้ย
พี่แนนน่ะพี่แนนพารวย
พี่เสกโลโซเป็นหยัง
อ๋ออหยังว่าเพิ่นฝันว่าไหนหนูก็ลืมว่า
อุ้ยแต่ว่าอย่าลืมนะ14อีกครั้งนี่พี่นะ
เอ อนั่นแหละนั่นแหละใช่ไหมล่ะ14อีกครั้ง วันนี้เดี๋ยวพี่แน่นฝันวางสิฝันว่าบ้านของใจบุญเนี่ย
จ้ะ
ไปบุกลุกเอาที่ของพี่เสกโลโซ่ว่าสั่น บัดพ่อไปเบิ้งนะคะ
อืม
มันบ่ได้บุกลุกเลย
จ้ะ
วันนี้คนกิน กินข้าวเต็มบ้านหลังนี้อยู่กินไก่แบบเป็นโตไหมคะเป็นโตแล้วก็สดสดต้มเนื้ออยู่ในถ้วยนะสดกิน
จ้ะ โอ้นั่งกินอยู่ในบ้านหลังนี้
แม่นค่ะวันนี้มื้อสอบพี่แน่นพารวยก็เลยโทรมาบอกว่า ใจบุญล่องแบบว่าเจ้าที่นี่เพิ่นอาจจะหิวบ่หรือว่าเพิ่นจะมาเน้นบ่เพราะว่าคันเพิ่นฝันแม่นแต่เก่าเจ้าที่เพิ่นอยาก
โอ้
ให้ซื้อไก่นะคะ
จ้ะ
ซื้อไก่ไก่ทอดเป็นโตโน้นะอยู่น้ำนี่มันไม่ไก่ทอดเป็นโตได้มีแต่เป็นไก่หมุนเป็นโตจังซี่นะได้อยู่
อ่า แมนแมนแมนจ้ะ
ค่ะ แล้วก็ต้มเนื้อใส่บาตรลองเบิ่งในเด้อว่าซั่นหรือว่าเพิ่นจะมาให้โชคเฮาอีกงวดจะมาเนี่ย
อื ม จ้ะ
ค่ะหนูก็เลยว่าเอ้า คันแม่นเนื้อนี่คือตีเป็นหนึ่งเลยเพราะว่าบ้านเลขที่มัน204หนูเขาก็ซื้อ214อิหยังไปจังซี่ก็ยังได้
โอ
แล้วก็ก็ลืมคิดว่าเส้นซองเว้า14อีกครั้งน่ะเห็นบ่แล้วก็นี่มาเสี่ยงตัวนี้ฟันดี
้ จ้ะแมน นั่น
นี่ล่ะ914 814นี่ล่ะเนาะ
จ้ะจ้ะ
ปืนก็มี8เด้
ปืนกับแปดเนาะ
แม่นค่ะนี่
โอ้
งามอยู่เด้เนาะ
งามงามงาม
ตรงใจเส้นซองตัวใดผู้ว่ามัก ไม่นี่
มีอยู่ในนี่ล่ะนะคะ
แม่นบ่
ที่จริงอะเลขสามตัวนี้พี่หนุ่มว่างก็ได้แค่สามคู่นี่ที่เพื่อนแยกมาให้นี่ล่ะ
แม่น แม่นค่ะ
งามทุกตัวเลยบ่ว่าจะเป็น14 91แล้วก็94เนาะ
ค่ะ
จ้ะ
มันไม่ได้ออกตัวกันบ่
อ่า
นี่บ่ถ้าหนูถามว่าหนูมักตัวใดสอบส่วนตัวมักเลยค่ะมักแต่ว่าเก่าซีบ่ปานใดตอนนี้
จ้ะจ้ะ
มักสองตัวนี้เนาะลองเบิ่งว่ามันจะเน้นตัวใด
อื ม
มักเก่าหนึ่งมากกว่า14อีกแต่ว่างวดเมื่อกี้ซื้อ14นี่ว่ามันหอบเอา
จ้ะ อื
มันสินำก้นงวดนี้บ่
มเอาไว้สินำก้นติบ่
แม่นจ้ะ
อืม
เพิ่นว่าบ่ให้ออก42มันจะออก14เรา
จ้ะ
กระแสได้กระแสมาอีกแล้ว
อ๋อกระแสว่า
จะฟังใจว่าเมื่อกี้งวด17จะไม่ให้ออกและ76ก็ไม่ให้ออกจริงๆวันนี้กระแสมา47กับ42แล้วจะไม่ให้ออกประสัน
ก็บ่ออกอีหลีเนาะ โอ้47กับ 42
แมนค่ะซื้อหาซื้อบ่ได้เลยตอนนี้
อันไว้หาแล้วแล้วก็บ่ให้ออกพร้อมคือจังไดซั่น
บ่ขายเลย หาซื้อไสก็บ่ได้ลอตเตอรี่ก็บ่มี
อืม
เนี่ย
โอ้ อืม
ค่ะ
เอา
จักนาทีแล้วเฮา
FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะนะคะถ้ามักในเลขชุดนี้ก็ลองเบิ่งนะคะลองไปเสี่ยงฝันคือใจบุญเบิ่งนะคะแต่ถ้าผู้ใดบ่มักก็ผ่านคือเก่าหั่นล่ะคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
เอาสองคนก็เอามานำเสนอให้เป็นแนวทางซื่อๆนะคะมาแบ่งปันแนวทางนะคะเพิ่นเอามาแบ่งปันที่เฮาก็มาถ่ายทอดให้
ค่ะ
FC ได้เบิ่งกันนะคะ
แม่นค่ะ
หาเลขชุดนี้เข้าซะนี่เนาะ
ถ้าว่าได้รุดแล้วนี่อย่าลืมเด้องวดจะมานี่
จ้ะ ต้องจอบเลยใช่ไหมอื
ตรงๆค่ะ ถ้าได้หลุด
มจ้ะ
รุดเข่าตัวเลขสาย14 รุดงวดหนึงเข่าสองงวดแล้วก็มารุดมันจะเป็นจังซี่นะ
อื ม แต่ว่า
หาเที่ยเข่ารุดเข่ารุดจังซี่นะ
จ้ะแต่ว่าสถิติก็คือเขาหลายกว่าหลุดโอ
แม่นแม่นค่ะนี่
้
เอา
เอาลงก่อนใจบุญสิปวดแขน
นอกปวดแขน ต่อไปเส้นซองก็เจ็บบุญกันสิไปน้ำกันทุกมือได้บาทนี่
จ้ะ อืม
เอามีหยังฝากอีกบ่ค่ะเส้นซอง
<laughs> โมมีแล้วเด้ชัดเจนแล้วนะคะก็จะได้ฝ่าวนี่เด้
นะ ฝากลงให้แม่แม่เบิ่งเนาะโทษกันหลายแล้วก็รอตัวเน้นก่อนหวยออก2วันเนาะค่ะเดี๋ยวมาเน้นให้สำหรับคลิปนี้เนาะเอาเส้นซองฝากแม่แม่
อ่า จ้าแมน อื ม
FC ในลูกรับเราบุญ
เอาจังใดกะขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังคลิปเนาะคอยกดไลค์คอยกดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เรานะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็เป็นแนวทางดีๆให้เก่านะคะ
ค่ะ
นี่โทรมาถาแล้วนะคะ
โทษจอแล้วค่ะปูลึกลับมากๆเดี๋ยวลงคลิปนี้ก่อนเนาะ
<laughs> จ้าจังใดก็คอยติดตามไว้เนาะสำหรับคลิปนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ